เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ทำบุญอย่างไรถึงจะรวยในชาตินี้ครับ ที่ผ่านๆมาผมคิดว่าทำบุญแล้ว บุญจะส่งผลในชาติหน้ามากกว่า ถูกหรือเปล่าครับ บุญส่งผลตั้งแต่ในชาตินี้เลยคุณโยม ส่วนว่าทำอย่างไรแล้วถึงจะรวยมีทรัพย์นั้นน่ะ ให้ดูอย่างนี้นะ ถ้าหากเราทำบุญถูกเนื้อนาบุญจริงๆ เช่นว่าได้ตักบาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย บุญส่งผลแรงๆ ถ้าศรัทธาเต็มที่นะ บางคราวถึงขนาดฝนรัตนชาติตกลงมาทีเดียวนะ แต่ว่าถ้าหากว่ารองกว่านั้นลงมาเนี่ย ก็ต้องอาศัยสองอย่างคือ ทั้งบุญที่เราทำด้วย แล้วความวิริยะอุตสาหะที่เราเองทุ่มเทลงไปด้วย ต้องบุญเป็นพลังขับเคลื่อนภายในบวกกับ หนึ่งสมองสองมือที่ทุ่มเทลงไป ถ้าทั้งพลังทั้งภายในภายนอกประสานกันนี้แล้วล่ะก็ความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้น โดยในการทำบุญนั้นก็ขอให้ยึดหลักบริสุทธิ์สามคือ หนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ สิ่งที่เราทำบุญได้มาด้วยความสุจริต สอง เจตนาบริสุทธิ์ ก่อนให้ศรัทธาเต็มที่ ระหว่างให้ก็ตั้งใจให้ ถวายทานเสร็จแล้วนึกถึงทีไรก็ปลื้มใจทุกครั้งไม่มีเสียดายเลย และที่สามคือบุคคลบริสุทธิ์ได้แก่ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ถ้าอย่างนี้แล้วก็บุญจะแรงอานิสงส์จะส่งเต็มที่ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคุณโยม เจริญพร